นี่คือหลากหลายผลลัพธ์ของการเสพติดศัลยกรรมจากผู้หญิงทั่วโลก
的だった。以前は髪の毛
หน้าที่ผิดเพี้ยนจากแบบเดิมอาจทำให้ใครหลายคนจบชีวิตลงด้วยการฆ่าตัวตาย
お月様のようにまイオンの手術費に充てて
ด้านประเทศไทยสถิติของสาวไทยจำนวนมากหลงไหลกับความสวยที่ปรุงแต่งจากการศัลยกรรมก็เพิ่มขึ้นทุกปีเช่นกันจนเป็นช่องทางไปสู่ค่านิยมของการทำศัลยกรรมในรูปแบบต่างๆ
To the cartilaginous and boneless nose here the cephalic margin of the
และเกิด เป็นช่องทางใหม่ของคนที่ยึดค่านิยมนี้มาสร้างรายได้ใหม่ โดยเราเรียกมันว่าศัลยกรรมเถื่อน รูปแบบการทำศัลยกรรมที่สนองความต้องการของสาวๆทั้งหลายมีทั้งการฉีดโบท็อกซ์เพื่อให้หน้าเรียวเล็ก
こちらがスカウトされた当時の提供。美しさも魅力的だった。
การฉีดคอลลาเจนเพื่อให้หน้าเต่งตึง เติมเต็มร่องลึกของใบหน้า หรือการเสริมจมูก เสริมคาง
The nasal bone.
ที่สาวๆทั้งหลายต้องการสวยด้วยระยะเวลาอันสั้น ดังนั้นศัลยกรรมจึงเป็นทางออก
The surface of the
แต่สำหรับสาวคนไหนที่ทุนน้อยแต่อยากสวยด้วยศัลยกรรมตัวเลือกเดียวที่เป็นทางออกของคนเหล่านี้ก็คือศัลยกรรมเถื่อนที่มาจากหมอกระเป๋าที่ไม่มีแม้ใบปริญญาเพียงแค่ฉีดยาเป็นอย่างเดียว ความสวยที่มาพร้อมกับความสยองเมื่อยามที่เราต้องเสี่ยงตายจากมือหมอเถื่อนเช่นนี้เกิดเป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ที่มีให้เห็นอยู่เป็นประจำซึ่งอุทาหรณ์นี้จะมีอยู่ให้เราเห็นแทบทุกวันแต่ดูเหมือนว่ายอดการทำศัลยกรรมจะไม่ได้ลดน้อยลงเลยแต่กลับเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เกิดอะไรขึ้นกับสาวไทยติดตามได้ในคาหนังคาเขาคืนนี้
ผู้ชมครับต้อนรับกลับเข้าสู่คาหนังคาเขานะครับในคืนนี้เราพูดกันถึงเรื่องของคำว่าเถื่อนและในเฉพาะเบรกนี้นะครับเราจะคุยถึงเรื่องหมอเถื่อนหรือว่าหมอกระเป๋านั่นเองนะครับอย่างเคสน้องกระแตนี่ตอนนี้กลายเป็นแบบสิ่งที่พูดกันทั่วประเทศเลยนะครับถึงเรื่องของหมอเถื่อนกับศัลยกรรมที่เถื่อนการใช้ยาที่ผิดแล้วก็ความสามารถที่ไปถึงหมอแต่เขาทำงานเหมือนกับหมอจริงๆนะครับพี่
ใช่ค่ะ แต่วันนี้นะคะเราเชิญหมอจริงๆที่รับคนไข้คือรับแก้หน้าคนไข้ที่ไปทำจากหมอเถื่อนมาจำนวนมากมายมหาศาลนะคะรวมทั้งเราก็ได้รับเกียรติจากบรรดาสาวๆทั้งหลายแหล่นะคะที่เคยใช้บริการหมอเถื่อนแล้วก็ใบหน้ามีปัญหานะคะจะมาแลกเปลี่ยนเปิดเผยให้ฟังกันค่ะตอนนี้นะคะก็ต้องขอต้อนรับแพทย์หญิงศิริพรเชี่ยวชาญเวชค่ะแพทย์แผนกผิวพรรณความงามและศัลยกรรมนะคะสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
เราเรียกว่าคุณหมอนก
สวัสดีค่ะ
หมอ
นะคะ
ค่ะ
นกครับ
คุณหมอนกซึ่งแก้ใบหน้ามาหลายท่านแล้วนะคะ
ครับ
รวมทั้งที่นั่งอยู่ข้างๆคุณหมอนกนี่คือน้องเอมมี่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
คนนี้ไม่ต้องแนะนำคนนี้ดังมากอยู่แล้วครับ
ถัดไปทางนู้นค่ะทางนู้นมีอีกสองท่านนะคะท่านแรกคือคุณซันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านครับ
และอีกท่านหนึ่งนะคะคุณเจนค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะไล่เลียงคุยทีละท่านนะคะตอนนี้มาทักทายคุณหมอนกก่อนเนาะ
สวัสดีครับ ครับ
ค่ะคุณหมอนกแก้หน้าแบบขออภัยใช้คำนี้หน้าที่เยินอะ
หน้าพัง
ค่ะ
เออหน้าที่พังอะเยอะแค่ไหนฮะ
เยอะมากค่ะ ก็มีทั้งน้องดารานักร้อง น้องเอ่อนักแสดงแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ
เหรอฮะเอาทั้งแบบดังเป็นที่รู้จักแล้วก็ไม่ดังก็มาเป็นลูกค้าคุณหมอหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหเขาไปทำมาจากไหนกันคะ
ส่วนใหญ่ก็ทำมาจากหมอกระเป๋าที่เขาเรียกว่าหมอเถื่อนนะคะ และตัวยาพวกนี้ก็ไม่ได้ผ่านอย.ไม่ได้คุณภาพนะคะ รวมไปถึงทั้งซิลิโคนทั้งยาปลอมยาหมดอายุนะคะ
อ๋อคือจริงๆแล้วซิลิโคนหรือว่าตัวโบท็อกซ์อย่างอื่นเนี่ยราคามันค่อนข้างสูงถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดปลอมหรือว่าเถื่อนหรือว่าแบบผิดกฎหมายแล้วก็แต่ราคามันจะถูกมากๆซึ่งใครก็สามารถที่จะจะฉีดจะทำได้เท่านั้นเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เขาก็ไปซื้อกับพวกเซลล์ใต้ดิน แล้วก็บางคนก็ซื้อตามอินเทอร์เน็ตนะคะ
เคสที่หนักที่สุดเป็นไงคุณหมอ
ก็ถึงแก่ชีวิตได้เลยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากหมอเถื่อนเขาไม่มีความรู้ในการฉีดพวกสารพวกนี้นะคะ และอีกอย่างสินค้าคุณเอ่อสินค้าที่เขาใช้มันก็เป็นของปลอม รวมไปถึงซิลิโคนนะคะ
ขออนุญาตถ้าอย่างนั้นต้องขอถามถึงเคสกรณีน้องกระแต
ครับ
นะคะที่เป็นข่าวอยู่นี่คุณหมอคิดว่ามีความเป็นไปได้อย่างไรที่เป็นเหตุให้น้องกระแตเสียชีวิตคะ
เอ่อคิดว่าน่าจะฉีดสารนั้นเข้าเส้นเลือดค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยการฉีดยาพวกฟิลเลอร์พวกนี้เราก็จะต้องมีการ test ดูด้วยว่ามันเข้าเส้นเลือดหรือเปล่า ปกติหมอผู้เชี่ยวชาญเขาจะ test ดูนะคะ เขาจะมีเทคนิคการ test ซึ่งไวมากเอ่อพวกผู้ช่วยนี้จะมองไม่ทันนะคะ ฉะนั้นเอ่อตรงนี้เนี่ยหมอเถื่อนเขาไม่รู้เทคนิค ฉะนั้นเวลาเขาฉีดยาเขาก็พอปักเข็มปุ๊บเขาก็จะดันดันยาเข้าไปเลย
แล้วถ้ายามันหลุดเข้าไปในเส้นเลือดแล้วจะเป็นผลอย่างไรอะคะ
ซึ่ง ซึ่งบังเอิญปลายเข็มมันไปอยู่ในตำแหน่งของเส้นเลือด
ค่ะ
พอเข้าไปในเส้นเลือดแล้ว ยาก็จะเข้าไป ตามกระแสโลหิตผ่านเส้นเลือดฝอยที่ปอด เส้นเลือดฝอยที่สมอง
โอ
มันก็จะไปอุดบ้ล็อกตรงนั้นนะคะ
โอ
ผ่านเส้น้เลือดฝอยที่ปอดก็จะทำให้การหายใจล้มเหลว ผ่านเส้นเลือดฝอยที่สมองก็จะทำให้สมองขาดออกซิเจน
โอ
หมอนกครับอย่างนี้อย่างนี้ถือว่าเป็นแบบว่าหนึ่งในร้อยหนึ่งในล้านไหมครับหรือว่ามันสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้
้
ปกติก็อยู่ประมาณสักหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งหมื่นถึงหนึ่งต่อสองหมื่นนะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าอันตรายมากโอกาสเสียชีวิตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้ยังไม่นับว่าตัวสารที่ฉีดเข้าไปเนี่ยเป็นสารปลอมหรือเปล่าเป็นสารหมดอายุหรือเปล่าอันนั้นยังไม่นับนะคะ
อืม
คราวนี้เราลองมาดูค่ะว่าเราพูดถึงการใช้บริการหมอเถื่อนหรือหมอกระเป๋าซึ่งมีแพร่หลายมาก คนไม่เคยใช้ไม่รู้หรอกทำไมไม่กลัวกันเนาะคนก็ตั้งคำถามกัน
ครับ
งั้นให้ดูภาพนิดนึงก็แล้วกันค่ะว่าหมอเนี่ยนะคะเวลาเขาเสริมดั้งเนี่ยเขาต้องทำอย่างไรแล้วลองดูสิคะว่าถ้าคนกรีดมีดลงไปเนี่ยไม่ใช่แพทย์ทำได้หรออ่ะเรามี วี ที อาร์ อันแรกนะคะเสริมดั้งค่ะ ลองดูค่ะ ใครหวาดเสียวหลับตาเลยนะคะ
Place is a procedure of
โอ้โห
อืมต้องแบบต้องตัด
choice to correct most nose
ต้องเฉือนกันขนาดนี้คุณ
here next to cartilaginous and bony framework.
หมอโอ้โห งัดน่ะเอ
This permits the procedure.
อ ถ้าไม่ใช่แพทย์แล้วแบบ
An incision is being made through the lining of the nose and the
มัน มันจะแบบว่าเขาเรียกอะไรอะเส้นเลือด อยู่ตรงไหน ผ่ามัดกล้ามเนื้อตรงไหนเย็บอย่างไร
this permits removal of what is called a cephalic margin of the design.
ไม่ใช่แพทย์ทำได้เหรอฮะ
ทำไม่ได้ ค่ะ
The single small incision on each side is closed and the tip is visualized on profile.
แต่ก็มีการทำนะคะ ดิฉันก็ได้ยินว่ามีหมอกระเป๋าแบบว่าเปิดรถตู้ทำกันในตลาดอย่างเงี้ย
The prominence of the lower nose is corrected by
ทำจมูกด้วยเหรอ พี่
เดี๋ยวคุณ ถามสาวๆทั้ง
removal of cartilage, which is placed back on the
หลายแหล่เขา confirm ได้ค่ะ
จริงเหรอ
surface for demonstration.
มีนะคะนี่ ก็เฉพาะทำ
Removal of the cartilage makes the prominence of the nasal bone obvious.
จมูกนะคะคุณผู้ชม อ่ะพอแล้ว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 
โอ้ พอพอพอเถอะครับทีมงานฮะ
พอแล้ว โอ้ย
จ้ะ
ค่ะ
เอาโอเคครับทีมทีมงานครับพอครับ
คราวนี้มาดูต่อ เอาแบบเบาๆ พีเคเอาแบบเบาๆ
พี่ จะบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วที่เห็นแบบว่า มอเตอร์ไซค์ถูกที่แบบผ่าไฟแดงมาแล้วผมยังผมยังอึ้งเลยแล้วนี่แบบโอ้โห
อันนี้ไม่ได้เสียชีวิตให้เห็นเฉยๆว่าแบบมันเปิดอวัยวะกันอย่างไรนะคะคราวนี้มาดูการฉีด ฉีดโบท็อกซ์ฉีดซิลิโคนลองดูซิมันมีประเด็นตรงไหนหรอฮะการฉีดอ่ะดูภาพค่ะ เนี่ย
อืม
ฉีดหน้า ก็ดูไม่เห็นอันตรายอ่ะคุณหมอ
อืม มันอันตรายไงมันคือก็คือฉีดเข้าไปตามร่องต่างๆ
ก็ฉีดเติมเออร่องแก้มมาฉีดเพิ่มเข้า
โอ้โห
ฉีดเพิ่มเข้าไปให้มันมีเนื้อขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้เขาต้องฉีดหลบเส้นเลือดค่ะ เราต้องรู้อนาโตมีในการฉีดนะคะ ต้องมีความรู้ขั้นพื้นฐานนะคะ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ต้องผ่านการเทรนโดยเฉพาะนะคะ
หมายหมายถึงว่า สมมุตินี่คือตอนนี้เขากำลังฉีดอะไรอยู่ครับกำลังฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์หรืออะไรอยู่ครับ
เติมเต็มไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
เติมเต็มมั้งคะพี่หมู
อืมค่ะ
เป็นลักษณะการเติมเต็ม
ฉีดฟิลเลอร์ค่ะ
เจ้าสารตัวนี้มันมีอันตรายต่อร่างกายไหมครับหมอนกครับ
เอ่อสารตัวนี้เนี่ยถ้าเราใช้ถูกวิธีก็มีประโยชน์ค่ะ ค่ะ ไม่มีอันตราย
อืม
ยังไงครับประโยชน์ของมันคืออะไร
นะคะ ค่ะ ก็ช่วยทำให้หน้าเราดูอิ่มขึ้นสวยขึ้นอย่างร่องแก้มเนี่ยจะทำให้ดูมีอายุดูดูชรา
หายไป
อ๋
น้อยลง
พอเติมเต็มแล้วหน้าเราก็จะดูดูสาวขึ้นนะคะ
อ
แบบว่ามันก็จะแบบ
ค่ะ
ยกขึ้นไอ้นี้ก็แบบดึง
อ่าก็คือล่องก็อ่าก็
อะไรประมาณนี้ฮะ
ก็นั่งเหมือนกับหน้าเราตอนสมัยวัยรุ่น
ค่ะ
อะไรประมาณนั้นพี่อยากพี่อยากอยากเดี๋ยวเดี๋ยวให้หมอนกฉีดให้ดีกว่าพี่อยากแล้วอย่างนี้อย่างนี้คือเคสเดียวกับที่น้องกระแตที่เขาบอกว่าฉีดฟิลเลอร์เหมือนกันแต่นี่เข้าสะโพก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าฉีดเข้าไปผิดโดนเส้นเลือดใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วอีกอย่างคิดว่าตัวที่ฉีดของน้องกระแตน่าจะเป็นซิลิโคนค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นของปลอมที่ไม่ได้มาตรฐาน
อืม
มีสองประเด็นค่ะ
อืม เราก็ไม่ทราบเป็นสมมุติฐานนะคะจากแพทย์คราวนี้ลองมาฟังนะคะว่า แขกรับเชิญทั้งสามท่านที่กรุณามาเปิดเผยในรายการเนี่ยแต่ละท่าน เจออะไรมาบ้างคุณซันก่อนเลยค่ะ
ก็สมัยสมัยเรียนเนี่ยก็พาเรียกว่านางงามหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยไปทำฉีดหน้ามา แล้วก็สมัยนั้นก็เรียกเขาฮิตมากเลยเรื่องการเรื่องการที่เรียกว่าจิ้มคางจิ้มหน้ากัน
ครับ
ก็พานางงามไปอะไรต่างๆ แล้วก็ตัวเองก็พอพาไปปุ๊บแล้วก็บางทีคุณหมอเขาเรียกว่าจะแถมให้ ก็เลยเติมให้ด้วย
อ๋อเหรอ
ครับ
หน้าคุณซันนี่เป็นหน้าแถมใช่ไหม
ไม่ได้แถมด้วยแล้วก็มีจ่ายเงินด้วยครับ
อ๋อเห
แล้วแล้ว
จ่ายเงินด้วย
รอ
แล้วแถมเขาแถมอะไรให้แล้วคุณสัน
ก็ตอนแรกก็เติมแก้มก่อน
อ๋อ
เติมแก้มให้ก่อนเติม
เติมตอนนั้นแก้มธรรมดาเป็นยังไงครับ
ตอนแรกไม่มีตอนแรกไม่มีแก้มเลยครับหน้า
เป็นคนหน้าตอบ
หน้าตอบมา
อืม
หน้าตอบมาพอเติมปุ๊บหน้ามันก็อิ่มขึ้น
ครับ
มันก็ดูดีขึ้นอยู่ประมาณสี่ห้าปีแรก พอหลังๆเวลายิ้มปุ๊บพอหลังปีห้าห้าปีหลังๆเนี่ยเวลายิ้มปุ๊บมันจะเหมือนกับมีเป็นเหรียญบาทตรงแก้มเลย
ฮะ
เหมือนเป็นเหรียญบาทตรงเนี้ย เหมือนเป็นเหรียญบาทอยู่ตรงแก้มเลย
ครับ
ค่ะ
เป็นเหรียญบาทอยู่ตรงแก้มซึ่งซึ่งมันพอยิ้มปุ๊บมันเป็นก้อนๆอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
คือสัมผัสได้แข็งๆเลยเหรอครับ
ใช่ใช่
ไอ้ตัวนี้ก็ฉีดไปอยู่ดีมันก็มันก็กลายมาเป็นแบบพลาสติกแข็งขึ้นมา
ก้อนแข็งๆก้อนแข็งๆขึ้นมา
ค่ะก็เลยมาหาคุณหมอนก
ใช่ให้คุณหมอนกช่วยฉีดสลายให้
ทำยังไงคะ
ฉีดสลายสลายเนื้อเยื่อให้
วิธีรักษา
ค่ะก็โดยปกติเนี่ย คนไข้ที่ฉีดซิลิโคนมาเนี่ยก็จะกระตุ้นเนื้อเยื่อในร่างกายให้สร้างพวกเนื้อเยื่อพังผืดนะคะพวกเนื้อเยื่อพังผืดเนี่ยก็จะเป็นก้อนลักษณะเป็นไตแข็งๆซึ่งตัวนี้เรามียาที่สามารถฉีดสลายตรงเนื้อเยื่อพังผืดได้ค่ะแล้วก็จะทำให้ก้อนนั้นนุ่มลงค่ะ
แต่คุณหมอกำลังจะบอกว่าถ้าสมัยก่อน
ค่ะ แล้วก็ ได้รูปหน้า
ที่ใช้ซิลิโคนฉีดคือสวย สี่ห้า ปี
อืม
หมดอายุ พอสวยหมดอายุปุ๊บคราวนี้แข็งใช่ไหมจากแบบแก้มยุ้ยน่ารักนิ่มนิ่มนิ่มใช่ไหมคะแข็ง
ครับ
พอยิ้มปุ๊บอีเหรียญนี่ก็ขึ้นไปด้วยใช่ไหมคะพอยิ้มลงเหรียญนี่ก็ลงมาแต่แข็งปักเพราะพังผืดเนื้อเยื่อเกาะอยู่ข้างในไอ้ก้อนซิลิโคนที่ฉีดเข้าไป
ห้าปีที่มันเกาะอยู่ในแก้มคนอย่างนี้ครับหมอแล้วอย่างนี้เวลามาแก้ฉีดยาสลายเนี่ย เร็วไหมครับอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งนานเท่าไหร่ถึงจะถึงจะกลับมาสภาพเดิมครับ
ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณยาที่ฉีดแล้วก็ความรุนแรงด้วยค่ะปกติหลังฉีดประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็จะเริ่มเห็นผลนะคะจะเริ่มเรียวขึ้นเล็กลงดูสวยขึ้นแล้วก็นิ่มขึ้นค่ะในกรณีถ้าคนไข้ที่ฉีดซิลิโคนมาเนี่ยอยากจะบอกว่าต้องหลีกเลี่ยงความร้อนตลอดชีวิตเลยตำแหน่งที่ฉีดไม่งั้นมันจะมีการไหล
ฮะ ต้องย้ายไปอยู่ประเทศเมืองหนาวนะคะ
อ๋อเหรอ
คุณหมอเดี๋ยวเดี๋ยว room temp ของประเทศไทยเนี่ยอยู่ได้ไหมคะสามสิบกว่าเนี่ยค่ะ
ปกติมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตามตามความร้อนด้วยยิ่งคนอบซาวน่านี้ยิ่งขยาย
โอ้
หมอครับแล้วแล้ว
มากขึ้นแล้วก็มีไหล
โหไม่เคยรู้เลยเนี่ย
แล้ว ความรู้ความรู้อย่างนี้นี่สมัยก่อนเขารู้ไหมครับสาวๆที่ฉีดซิลิโคนเงี้ยเขารู้ไหมครับ
ตรงนี้ส่วนใหญ่เอ่อเขาไม่รู้ค่ะเขาโดนหลอกไปฉีด
เห็นไหมพี่
อ่ะมาต่อท่านที่สอง
คุณเจนนะครับคุณเจนครับสวัสดีครับ
คุณเจนนะคะสวัสดีค่ะ
คุณเจนเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงฮะ
ค่ะ
ก็ตอนสิบปีที่แล้วนะคะ ก็เพื่อนก็ชวนไปอย่างเงี้ยแหละค่ะ แก้มก็ไม่ค่อยมีค่ะ
ครับ
ก็ไปฉีด ก็ตอนแรกก็ดีค่ะ ที่ในรูปอะค่ะ พาห้าปีต่อมาก็ค่อยๆลง แล้วก็ลงเยอะด้วย
อืมจนถึงบัดนี้นี่คือฉีดมาทั้งหมดสิบปีแล้วนะคะคุณผู้ชมคะดูหน้าคุณเจนนิดนึงดีกว่า
ใช่ค่ะ
ภาพนี้ค่ะ ภาพนี้คือคุณเจน ก่อนที่จะทำศัลยกรรมทุกชนิด
อืม
นี่คือหน้าธรรมชาติเลยนะคะ
ซึ่งผู้ชายที่ดูตอนนี้จะบอกนะว่าอุ๊ยน่ารักมาก
น่ารักมาก น่ารักมากภาพที่สองเป็นคุณเจนตอนที่ฉีดซิลิโคนใช่ไหมคะฉีดซิลิโคนเข้าไปที่หน้า แต่ยังไม่ไหลนะคะ
อืม
ตอนนี้คือแก้มยุ้ยขึ้นแล้ว
ตอนตอนนี้คือชอบไหมครับ
ตอนนี้คือตอนที่ชอบ
ชอบค่ะ
คือสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วตอนนี้เพราะให้หน้ามัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อิ่มขึ้นมานิดนึง
แต่ห้าปีผ่านไปมันไหลและห้อยลงมา เหมือนอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
คุณเจนคะมันแข็งไหมอ่ะ
ก็แข็งค่ะ ตรงนี้ก็จะแข็งอยู่ค่ะ
แล้วมีผลต่อการพูดไหมคะ
ไม่ค่ะ
นอกจากเรื่องของความงามมีผลกระทบอะไรอีกไหมคะ
คือยังไงคะ
นอกจากรูปหน้าที่เปลี่ยนไปคือคือในในแง่ของการเคี้ยวข้าวการยิ้มได้หมดเลย
อ๋อไม่ค่ะ
อืม
ได้หมดค่ะ
แต่เวลาส่องกระจกเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะ
ก็ ก็ไม่ค่อยส่งเท่าไหร่ตอนนี้ ไม่ค่อยอยากเห็นเท่าไหร่
โอ้โห
แล้วมีคนมาทักเรื่องรูปหน้าเราไหมคะ
ทักบ่อยค่ะ
อย่างไรคะ
บางทีก็อายก็ก้มหน้า
อืม
เพราะบางทีเขาก็เห็นเขาก็ขำกันอะไรเงี้ยค่ะ
หรอ คุณซันเปิดเผยได้เพราะคุณซันมาพบคุณเจน
ใช่ครับ
ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่ไปเจอกันนะคะ
พี่เจนขายข้าวไข่เจียวอยู่ที่บิ๊กซีลาดพร้าว
ครับ
อ๋อฮะ
ก็เลยเห็นเขาปุ๊บก็ทักเขาเลยเพราะว่ารู้ว่าเคสแบบนี้คุณหมอรักษาได้ ก็เลยชวนเขาหลายทีมากแต่พี่เจนยังไม่ว่างแล้วก็พอดีหมอบอกว่าอยากพาพาเคสหลายๆคนที่มีอย่างเงี้ยมาเป็นอุทาหรณ์ให้กับทางผู้ชมทางบ้านวันนี้ก็เลยอยากจะพาเขามา มาให้ทุกคนดูว่าเวลาพอไปทำปุ๊บ effect side effect ของคนที่โดนหมอเถื่อนแล้วก็ใช้สิ่งที่มันไม่ไม่ไม่ควรจะอยู่ในผิวหนังใบหน้าของคนเนี่ยฉีดเข้าไปแล้วมันเป็นยังไง
อืมแล้วคุณหมอจะแก้ยังไงอะคะ
ค่ะก็ในเคสนี้นะคะก็ลักษณะตำแหน่งเนี่ยอยู่ บริเวณแก้มสองข้างนะคะซึ่งซึ่งค่อนข้างใหญ่ค่ะแล้วก็อยู่ใกล้เส้นประสาทนะคะคิดว่าน่าจะลองฉีดสลายพวกพังผืดดูก็จะได้รูปหน้าที่เรียวขึ้นสวยขึ้นค่ะส่วนการแก้ไขด้วยการผ่าตัดเนี่ยเป็นลำดับรองที่เราต้องพิจารณาชั่งข้อดีข้อเสียว่าเราจะรับได้ไหมถ้าเกิดมีปัญหา เช่นเรื่องการติดเชื้อการพักฟื้นแล้วก็ลักษณะผิวเนี่ยอาจจะมีปัญหาลุกขึ้นได้นะคะ
คุณหมอกำลังจะบอกว่าถ้าฉีดถ้าฉีดแก้แล้วไม่หายก็จะต้องผ่าคือเปิดผิวแล้วขูดเอาซิลิโคนออกเนี่ยเหรอฮะ
ฉีด ฉีดฉีดแก้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นระดับหนึ่งนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ผ่าตัดก็จะดีขึ้นระดับหนึ่งหมอคิดว่าในเคสนี้เราก็ลองฉีดสลายพวกพังผืดดูค่ะน่าจะเป็นทางออกที่ดีแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องพักฟื้นนาน
แต่อย่างน้อยผมว่านะตอนนี้คุณเจน น่าจะมีกำลังใจใจชื้นขึ้นมานิดนึงแล้วว่าเรามีคำตอบพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เราจะมีโอกาสได้เจอกับหมอนกจริงๆอ๋อคืนนี้เลยเหรอครับ
คืนนี้เลยฮะ คืนนี้เลยฮะ
คืนนี้คืนนี้
หลังจากรายการนี้เลยเหรอ
ไปทำเลยครับคืนนี้ว่าคุณหมอจะคุณหมอจะ
โอ้ยผมว่าเดี๋ยวทีมงาน
take care ให้เราภายในคืนนี้เลยครับ
เดี๋ยวทีมงานน่าจะมีภาพมาให้ดูกันในอาทิตย์หน้าแน่เลยแต่หมอนกน่ารักมากเลยนะขอบคุณมากมาอีกหนึ่งท่าน
ค่ะ ค่ะ
คุณมาทำไมครับคุณสวยอยู่แล้ว
คือต้องบอกเมื่อก่อนนะคะตอนยังเป็นสาวเพศสองตอนเล็กๆอยู่ก็จะมีกระเทยรุ่นพี่แนะนำว่าเออจมูกไม่โด่งลองไปฉีดสิไอ้ฉีดไปแรกๆสี่ห้าปีแรกดีนะคะ หลังๆมา พอสี่ปีหลังมาจมูกโตขึ้นกว่าเดิมอีกประมาณ สี่ถึงห้า เท่า
อืม
ก็เลยได้มาเจอพี่หมอนกนะคะทำการขูดแล้วก็ใส่แกนใหม่ให้
เดี๋ยวนะคุณเอมี่
ค่ะ
คุณเกมคุณเอมี่เริ่มต้นการทำจมูกด้วยการฉีดก่อนฉีดอะไรคะ
ฉีดค่ะ เขาบอกเป็นคอลลาเจนแต่ไม่ว่าไม่ใช่น่าจะเป็นซิลิโคนค่ะเพราะว่าเวลาโดนความร้อนหรือว่าจากการทำหน้าม้าแต่ก่อนทำหัวหน้าผากใช่ไหมคะก็จะมันโดนจมูกก็จะยิ่งบวมขึ้น
อืม
อ๋อ
ใช่ค่ะพอบวมขึ้นก็เลยเจอพี่หมอนกหมอนกก็เลยแก้ปัญหาให้หมดจนตอนนี้ก็ปกติดี
อืม
แล้วจมูกทุกวันนี้นี่คือผ่าใส่ซิลิโคนปะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ขูดด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าปัญหาที่สองก็คือตอนที่ฉีดไปเขาก็มีแถมแถมลูกส้ม <laughs> ไอ้ลูกส้มนี่ก็อิ่มใช่เพราะผู้ชายน่าจะแบบโครงสร้างไม่เหมือนผู้หญิงอยู่แล้วใช่ไหมคะก็จะมีแถมฉีดแก้มให้พอฉีดปุ๊บเนี่ยก็สวยนะคะสองสามปีแรก
แถมแก้ม
อืม
แล้วหลังมามัน ระยะเวลามันผ่านไปมันก็ไหลลงมากองตรงนี้
อ๋อ
ใช่ พอกองเสร็จก็เอมมี่ก็ทำหลายอย่างมากเพื่อให้มันกลับมาเป็นปกติทั้งร้อยไหม
ครับ
ฉีดสลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หมอก็ดูแลให้ทุกอย่าง
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อโอ้โหคุณหมอส่วนใหญ่ที่มานี่ก็เป็นแบบฉีดๆแล้วก็ไหลมาห้อยๆอะไรกันทั้งนั้นเลยเหรอคะ
หนักๆใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าอย่างคางอะคะ
คางก็เอ่อตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ถูกฉีดซิลิโคนมีปัญหาว่าคางมันยาวมากแล้วก็อาจจะพิจารณาการผ่าตัดได้
โอ้
ถ้าน้อยๆก็ลองฉีดสลายพังผืดดูค่ะ
อืม
ค่ะ
เราลองไล่ดูตามภาพที่เราเรียงไว้ดีไหมคะ
ครับเรามาดูแต่ละเคสกันเลยนะว่านี่จะเป็นสิ่งที่คุณสิ่งต่อไปที่คุณอยากจะทำหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดมันพลาดขึ้นมามันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเคสแรกนี่คือเคสจมูกพังครับพี่
จมูกพังก็คล้ายๆอย่างที่น้องเอมี่เล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หมอคะจมูกพังจะเป็นทั้งแบบฉีดมาหรือว่าใส่ซิลิโคนเสริมดั้งมาอุ้ยทำไมมันแบบแดงๆตรงนั้นนะคะ
เออมันมันคืออะไรครับหมอ
ค่ะ ในเคสนี้เขาฉีดฟิลเลอร์มานะคะซึ่งคิดว่ามันน่าจะเป็นซิลิโคนเพราะฉีดกับหมอเถื่อนนะคะ
โอ
ไม่งั้นก็เป็นฟิลเลอร์ปลอมค่ะ
้ คุณหมอคะคือจมูกเน่าว่างั้นเถอะ
ตรง ค่ะมีการอักเสบติดเชื้อรุนแรงค่ะ
อุ้ย
ถึงขั้นตาปิดเลยค่ะตอนที่เจอที่คลินิกครั้งแรกนะคะ
ฮะ
ครับ
ตาปิดแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ให้ยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อค่ะแล้วก็เอาสิ่งแปลกปลอมนั้นออกคนไข้ก็ดีขึ้นค่ะ
นี่ถาม
โอ้
ตอนนี้หายปกติแล้วค่ะ
เหรอคะถามแบบว่าถามแบบเด็กๆโง่ๆเลยนะคือแบบมันเป็นหนองอะ <laughs> หนองมันไม่เข้าสมองเหรอมันอยู่แบบใกล้ๆอย่างเงี้ย น่ากลัว
อ๋อ ก็ตรงนี้พอดีน้องเข้ามารักษาทันเวลาถ้ารักษาไม่ทันก็เชื้อจะเข้ากระแสโลหิตอาจถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
นี่ไง นี่ไง จริงๆเลยอ่ะ
ไปดูเคสต่อไปนะครับนี่คือเคสของหน้าผากเคสหน้าผากเป็นยังไงพี่อุคุณหมอเป็นไงครับเคสหน้าผาก
นี่คืออะไรคะ
เคสนี้เขาก็ไปฉีดซิลิโคนมาค่ะแล้วก็มีการสร้างพังผืดบริเวณตำแหน่งที่มีตัวซิลิโคนค่ะเป็นตะปุ่มตะป่ำถ้ามองดูดีๆ
ขอโทษนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่สิวใช่ไหมคะ
จะเห็นลูกครึ่ง
เหมือนเป็นสิวเต็มหน้าผากจริงๆแล้วไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะตรงนี้ก็คือว่าเป็นพังผืดค่ะไม่ใช่สิวค่ะ
อ๋อเหรอ ว้าย คุณซัน
ค่ะ
ทำไมบรรดานางๆทั้งหลายแหล่ถึงต้องฉีดหน้าผากฮะ
เขาอยากให้โง่เฮงมันดูดีเหมือนกับหน้าผากลูกฟุตบอลกลมๆไงฮะเขาจะต้องรับกับจมูกคางแล้วแก้มห้าส่วนเนี่ยจมูกอ่าหน้าผากแล้วก็แก้มทั้งหมดแล้วก็คางให้มัน contrast กันซึ่งบางทีหน้าผากบางคนแฟบหรือบางคนหน้าผากเหมือนกับบางคนมันกับเป็นร่องเนี่ยมันก็จะแต่งหน้ามาไม่สวย
อ๋อ เรื่องของความสวยความงามพี่ว่ากันไม่ได้
อืมว่ากันไม่ได้นะ
สังเกตว่านางงามสมัยก่อนเนี่ยหน้าผากจะกลมเป็นลูกฟุตบอลทุกคนเลยนั่นคือการฉีดทั้งหมดเลย
อ้าว
แต่สมัยก่อนไม่มีที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยแทบจะไม่มีเลยฮะเพราะ
เหรอครับ
เอางั้นนางงามสมัยก่อนปัจจุบันก็ห้อยกันหมดเลยสิคะ
ว่า มีสิทธิ์มากเลยฮะ
ส่วนมากค่ะเห็นบ่อย
มีส่วนมากเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
บางคนตาปิดก็มีนะคะ
คือทุกมาต้องต้องมานั่งแก้ที่ร้านคุณหมอตลอดเลยฮะ
ใช่แบบ
แล้วต้องถามคุณหมอนิดนึงว่าถ้าตอนนี้เรารู้แล้วว่าฉีดซิลิโคนเข้าไปเนี่ยวันหนึ่งมันจะห้อยใน
จะเห็นอยู่เรื่อยๆเลยฮะ
สี่ห้า ปีเนี่ยแล้วตอนนี้อะไรที่มันที่มันถูกต้องครับอะไรที่มันฉีดได้แล้วจะไม่เป็นอันตรายต่อต่อคนต่อผู้ต่อสาวๆ
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นฟิลเลอร์ค่ะก็เป็นพวก hyaluronic acid นะคะ
อืมอืม
ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่ปลอดภัยที่สุดแล้วก็สามารถสลายได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ๋ออ่ะฟังไว้นะครับนี่คือข้อมูลที่ผมอยากจะให้
โอ้ ย
คนที่คิดจะทำได้เก็บไว้ก่อนหมอครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิด โทษนะหมอซิลิโคนมันห้อยอ่ะแล้วเวลาก็ทำหน้าอกปลอมมันก็ซิลิโคนแต่มันก็ไม่ลงไปอยู่ตรง น่องข้างล่างยังไงครับหมอ
การเสริมนมควรจะเสริมด้วยซิลิโคนถุงนะคะซึ่งตัวนี้ก็ควรจะเอาแบรนด์ที่ผ่านอย.นะคะ
อ
ค่ะตัวนี้ปลอดภัย
ืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คุณนี่คิดลึกเนาะ
เอ้าพี่ผมเป็นห่วงนะครับที่
เออถ้าถ้าไม่ใช่ถุงเป็นแบบฉีดเข้าไปพออากาศร้อนเข้าซาวน่ามันก็จะไหลไหล
ไป
ไหลลง
ไหลไปตามอวัยวะต่างๆไปกันใหญ่โอ้
ไปเข้าสู่เข้าสู่เคสต่อครับเคส
ไปดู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 ภาพเดี๋ยวนะคะมีภาพต่อไปเป็นจมูกเป็นตุ่มๆเกิดจากอะไรคะคุณหมอขา
อืม
นี่ก็ฉีดฟิลเลอร์ปลอมค่ะแล้ว
ติดเชื้อ
โห
ก็มีการอักเสบติดเชื้อนะคะ
ติดเชื้อ
ค่ะ ก็เคสนี้ก็รักษาการอักเสบติดเชื้อตาม ตามมาตรฐานนะคะ
สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมคะ
ผิวก็อาจจะไม่ไม่นุ่มเท่าเดิมนะคะ ค่ะก็
แต่ก็ยังยังมีโอกาสกลับมาเหมือนเดิม
ค่ะกลับมาเหมือนเดิมได้
คืนนี้ต้องรักษาหนองเลยใช่ไหม
ค่ะ
เป็นรักษาหนองด้วยนะ
โอ้ค่ะ
โอ้โห
ต่อไปค่ะคุณผู้ชมเวลามีน้อย
อย่าง
ครับ
หน้าบวม หน้าบวมค่ะ ดูภาพต่อไปเลยนะคะ อันนี้คือมันยังไงคะฉีดเยอะเกินหรือไงคะ
นี่ฉีดซิลิโคนมาทั้งหน้าเลยค่ะ แล้วน้องน้องเขาก็มีปัญหาว่าหน้ามีการสร้างเนื้อเยื่อพังผืดหน้าจะแข็งมาก แข็งเหมือนหินเลยค่ะ
ฮะ
โดยเฉพาะตรงคางนะคะ เขาจะแข็งมากเลยนะคะ น้องคนนี้ก็ได้ไปรับการผ่าตัดเอาซิลิโคนออกที่คลินิกเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็ยังมีปัญหาเรื่องว่าหน้ายังใหญ่อยู่แล้วก็ยังแข็ง หมอก็เลยฉีดยาสลายพวกพังผืดให้ ตอนหลังก็ happy ขึ้นค่ะ หน้าเรียวขึ้นเล็กลงค่ะ
คำว่าหน้าเรียวขึ้นเล็กลงในที่นี้คือกลับมาสวยเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คะ
ตรงนี้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะคะ
ต้องย้ำนะคะคุณผู้ชม แก้ไขได้บ้างแต่ไม่เหมือนเดิม
อืม ครับ
เพราะถ้ามันผิดพลาดแล้วไม่มีวันเหมือนเดิมนะคะมาดูหน้าแบบสุดท้ายหน้าปุค่ะ
เป็นยังไงครับอ๋อ แต่นี่ก็ดูเหมือนกับว่าเขาแพ้เป็นสิวหรือเปล่าคุณหมอ
เอ่อตรงนี้เขาไปฉีดซิลิโคนจากร้านเสริมสวยค่ะ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เข็มได้ แล้วก็มีการอักเสบติดเชื้อมีหนอง
อืม
เอ่อซิลิโคนไหลออกมาค่ะ
อืม
ค่ะ ตรงนี้น้องเขาไปรักษามาจากหลายที่มาก ก็รักษามาเป็นปีๆค่ะ
ครับ
อาการไม่ดีขึ้น ก็ตอนหลังก็เข้ามาที่คลินิกด้วย ก็ทางเราก็เลยรักษาให้ ก็จนจนพวกแผลติดเชื้ออักเสบมันหายไปนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โหนะ
นี่คือภาพของความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการใช้บริการหมอเถื่อนนะคะหรือหมอกระเป๋า ถามสิ่งสุดท้ายค่ะซึ่งฮิตกันมากเลยในปัจจุบันนี้นะคะคุณหมอคะร้อยไหม มีโอกาสเสียหายอะไรไหมคะ
การร้อยไหมเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงตั้งแต่ผู้ร้อยนะคะ ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการอบรมด้านการร้อยไหมโดยเฉพาะ ค่ะ แล้วก็อันที่สองก็เรื่องของไหมนะคะ ไหมต้องมีคุณภาพไม่หมดอายุเป็นไหมที่ผ่านอย.ถ้าไหมปลอมเนี่ยก็จะเป็นไหมที่หมดอายุพวกนี้จะเปราะง่ายขาดง่าย การรักษาไม่ได้ผลดังที่คาดหวังค่ะ
ค่ะแล้วก็อาจจะติดเชื้อขณะร้อยถ้าหากว่าคนร้อยไหมไม่ใช่แพทย์
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
และไม่ได้ทำในสถานที่ที่สะอาดปลอดภัยแท้จริงนะคะ
ครับ
ค่ะ
หมอหมอครับแล้วอย่างนี้เราจะเราจะทราบได้ไงครับว่า ก่อนที่เราจะร้อยไหมอ้าวอันนั้นหมดอายุแล้วหรือยังครับอย่างนี้เราถามเขาได้ไหมแล้วเขาจะตอบเราไหมเราเรามีเราควรจะมี standard ตรงไหนไหมครับว่าโอเคถ้าถามราคาควรจะเป็นราคาเท่านี้โอเคราคาเท่านี้น่าจะน่าจะเป็นหมอที่ไว้ใจได้หรือเปล่าอะไรคือถูกเกินไปอะไรคือ แพงเกินไปครับ
ค่ะ คือร้อยไหมเนี่ยปกติก็ราคาแต่ละที่ก็จะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับจำนวนเส้นด้วยค่ะ มาตรฐานก็น่าจะประมาณเส้นละห้าร้อยบาทค่ะ
โอ้โห
ค่ะ ถึงพันบาทนะคะ
ครับ
ค่ะ ถ้าถูกเกินไปอย่างเส้นละห้าสิบบาทเราก็ต้องคิด
อ่ะโอเคจำไว้นะ
อ่าค่ะ
จำไว้นะ
สุดท้ายนะคะขอฟังจากปากทั้งสามท่าน
อืม
สรุปคุณอยากจะบอกอะไรคุณผู้ชมคะ สั้นๆค่ะ
ก็พอดีทำเรียนสอนการแสดงอยู่ด้วยเนี่ยก็พาเด็กที่โรงเรียนมาทำหลายๆคนกับหมอเนี่ยทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องคิดว่ามันไม่แพงกว่าที่ที่เราคิดเลยเพราะว่าตอนแรกที่ทำหมอที่พาไปทำคนอื่นที่ก็ไปทำหมอเถื่อนเนี่ยผมคาดว่าไม่มีความรู้หนึ่งแล้วคิดว่าคิดว่าแพง แต่ผมคิดว่าการเทคโนโลยีแพทย์สมัยใหม่นะคิดว่ามันมันไม่แพงอย่างที่คิด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คุณเจนคะ สิ่งที่เกิดขึ้นบอกอะไรกับคุณแล้วจะบอกอะไรกับคนดูคะ
ก็จะบอกว่า ก็ไม่อยากให้ไปทำค่ะเพราะมีคนเคยมาถามอยู่ว่าไปฉีดแล้วจะดีไหมก็บอกว่าอย่าทำเลยทำแล้วจะเป็นอย่างนี้
ขอบคุณนะคะ ค่ะ คุณเจมมี่คะ
ของเอมี่ก็การทำศัลยกรรมนะคะก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะถ้าอยากให้มีข้อดีมากหน่อยมากกว่าข้อเสียก็เลือกทำที่คลินิกที่ถูกต้องตามกฎหมายดีกว่าค่ะ
ค่ะ พูดง่ายๆ คืออย่าใช้บริการหมอเถื่อนหรือหมอกระเป๋า วิชาชีพทางการแพทย์ เรียนกันต้องไม่รู้กี่ปี สมัยดิฉันได้ entrance ที่ต้องฉลาดที่สุดในประเทศไทยถึงจะเข้าคณะนี้ได้นะคะ
ครับ
ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้อ่ะ แอบแอบยืนดูข้างเตียงหมอแล้วก็แบบไปผ่ากันเลยเงี้ย มันไม่ใช่นะคุณ ไม่เลยค่ะ อย่าหยุดสักทีนะคะ และถ้าคุณมีเบาะแสหมอเถื่อนสารพัดเลยนะคะ หนึ่งเก้าหนึ่ง รอรับอยู่ตอนนี้ค่ะ
แน่นอนนะครับในค่ำคืนนี้ต้องขอบคุณทั้งสี่ท่านมากเลยที่ให้เกียรติเราในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณคุณหมอนกครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ